วันนี้มาในนามของน้องลูกชิ้นนะครับ มากันอีกแล้ว มาดูกฐินบ้านสกวนหน่อย เมื่อกี้ว่าจะแวะเข้า เอ่อบ้าน อะไรนะบ้านหัวแรด กำลังทำโครงแบบนี้อยู่เหมือนกัน เครื่องเสียงดนตรีคืนนี้บ่อาจารย์ ยบนี้นี่เมื่อก่อนผมมาขายของคลองถมตรงเนี้ย <laughs> อ่ะน้องชายใช่ไหม อ๋อ บอก กฐินเปิดตลาดงานนี้ก็คือตลาดตรงนี้จะเปิดจะเปิดใหม่ โอเคครับ เดี๋ยวก็เชิญชวนพ่อค้าแม่ค้าก็มาขายของตรงนี้แล้วกันเนาะที่บ้านสกวนนะครับ อยู่ใกล้ๆกับห้วยเฉนียงทางทิศใต้เนาะ แล้ววันนี้ก็วงดนตรีมาจากที่ไหนครับ หนุ่มสุรินทร์ อ๋อครับ มีหนังด้วยโอ้ย อยากดูหนังมาก <laughs> อะ นั่นแหละผมอยากดูเพราะว่าสมัยก่อนผมมาอยู่ที่นี่แล้วผมเคยเดินไปดูข้างในหมู่บ้าน อ๋อนี่ครับ ผมอยากดูมากระบบฟิล์มสมัยก่อนนี่อยากดูครับ ต้องมาให้ได้นะครับ วันที่สามสิบ เนาะ
ครับผมเอ้ย มหรสพเนี่ยคืนวันที่ยี่สิบเก้าคืนพรุ่งนี้
เอามหรสพคืนพรุ่งนี้นะครับ
คืนวันที่สามสิบแห่
เอาวันที่สามสิบแห่กฐินไปวัดเนาะ วัดบัวราย
โคกโบราณ
เอาพระโคบัวรายตรงเราของเราตรงนี้นะ ครับขอบคุณครับ เมื่อกี้ว่าจะแวะเข้าไปดูโครงกฐินที่หัวแรดก็ พอดีเจอน้องภูมิก็ไม่ได้เข้าไปนะครับก็เลยมาที่บ้านหัวหน้าก่อน นะครับจะไปดูสวนด้วย ก็พอดีมาเจอนะครับ ก็เจอหลายวันแล้วล่ะมาหลายวันแล้วตั้งแต่ทำโครงกฐินนี่แหละ
เริ่มหลายวันแล้ว งานกันเป็นเป็นหลายเดือนแล้ว
ครับคือผมมาตั้งแต่เริ่มเห็นพี่กรณ์มาช่วยทำโครงกฐินแต่ว่าผมไม่ว่างเข้านะครับแต่ว่าวันนี้ก็เจอเจ้าภาพด้วย
เดี๋ยวเชิญชวนตลาดนัดครับเปิดรอบตลาดนัดแม่ประยูน
ก็ เอาตลาดนั้นแม่ประยูนโอเคครับจะจะจะเปิดใหม่หลัง
ครับผม หลังงานกฐิน
อ่าหลังงานกฐินนี้ครับ
ให้มันเข้ารูปเข้าร่างก่อนแล้วก็เริ่ม
เราจะมีอะไรเปิดตัวไหม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงครับ
โอเคครับแล้วเดี๋ยวจะรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ ครับต้องไปก่อนครับเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะครับ ชิ้นไหนเครื่องเสียงเอง เอาเครื่องเสียงอยู่ไหน โอ้อะไรกันนี่ แล้วจะไปไหนอ่ะ เอ้าแม่เกือบลืมตา อ่ะแล้วค่อยเจอกันพรุ่งนี้นะครับ
ประสานไปนะ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวก็เสร็จงานก็ อ่าเดี๋ยวจะโปรโมทเปิด ตรงนี้ตลาดนัดแม่ประยูนเนาะโอเคครับ
เปิดใหม่รอบหนึ่ง
ครับจะเปิดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าก็มาเช่าแล้วก็ค้าขายกันได้นะครับโอเคครับขอบคุณครับครับผม
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat.
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout, and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me, I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic, you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast.